รับสมัครคนร่วมเข็ดฟันหลายอัตราเพราะว่าร้านนี้ทำเอาเปรี้ยวปากมากต้องลากตัวเองไปถึงแถวฟอรัมชลบุรีที่ชอบกินของเปรี้ยวของแซ่บนะคะ
จน ใคร
ต้องรีบกด save กดแชร์เลยร้านนี้นะทุกคนจะเป็นร้านบ้านๆเลยเขาจะขายรถซาเล้งอยู่บนยำผลไม้ผลไม้หลายอย่างทั้งผลไม้สดผลไม้ตามฤดูกาลก็มีเป็นผลไม้ดองผลไม้แช่อิ่มด้วยน้ำยำเนี่ยจะเป็นน้ำปลาหวานที่อัดแน่นไปด้วยมวลมหาประชาชนกุ้งหม้อนี้ก็เป็นกุ้งไปแล้ว
ร้าน มี ลัน น้ำ ใน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะร้านนี้ก็คือมีความลื่นไหลลื่นล้มในการสั่งจะสั่งแบบไหนก็ได้เขาผสมให้ได้มะม่วงรวมสละสละรวมกระท้อนกระท้อนรวมฝรั่งสั่งแบบนี้ก็ย่อมได้จริงที่เราตั้งใจมาร้านเนี้ยเพราะว่าจะมากินยำสตรอเบอรี่แต่ไม่มีจ้าพี่เขาบอกว่าให้กลับมาใหม่ปลายปีแล้วจะได้กินนี่ชอบความเร็วที่แม่ค้าสับกะละมังลงไปในมะม่วงมากนี้สินะที่เรียกว่าสวยสับไม่หลับในให้หลับได้ไงล่ะคนเพ่เปรี้ยวแซ่บขนาดนี้ดิบการยำของเขาเนี่ยจะมีแค่สองอย่างคือน้ำปลาหวานกับพริกเกลือจะเอามาผสมยำรวมกันค่ะแล้วเห็นการยำที่เยอะอลังการขนาดนั้นนะแก้วละสี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะสั่งมาสองแก้วแก้วนี้จะเป็นสละรวมกับกระท้อนความน้ำยำที่แทรกซึมเข้าไปในผลไม้ดิหืมเอ้ยพูดแล้วน้ำลายจะไหลเปรี้ยวของผลไม้มันตัดรสชาติกับน้ำปลาหวานได้ดีจะมีรสนัวจากพริกเกลืออีกแล้วดูกุ้งที่อยู่ในน้ำปลาหวานดิตัวใหญ่เด้อแก้วหนึ่งที่เราสั่งมานะคะ
แล้ว เรา หมด จริง แต่ คุณ และนี่ แบบ จะให้ วัตถุ เขา แล้ว เรา ดู อือ ความ ไหน อะ อีก
คือยำมะม่วงนี้ด้านบนเขาโรยพริกเกลือมาให้เพิ่มด้วยจำไม่ได้แล้วว่ามะม่วงคือมะม่วงอะไรแต่ว่ารสชาติอะเขาจะมีความเปรี้ยวๆแล้วก็หวานนิดร้านนี้ชื่อว่า
อัน เรา นิด
มดผลไม้ยำน้ำปลาหวานข้ามกับโรงเรียนปรีชานะคะ
อยู่ตรง
หน้าร้านขายหนังสือดอกหญ้าใครที่ดูแล้วไม่อยากเปรี้ยวปากกลืนน้ำลายอยู่คนเดียวก็กดแท็กเพื่อนชวนกันไปได้เลย
ค่ะ